ประธานในที่เคารพอย่างสูง ท่านสุภาพนีโพสุนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมสถานแสนสุขเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ทำหน้าที่พิธีกรในงาน กีฬาต้านยาเสพติดของชุมชนตำบลพระกลางทุ่งพร้อมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งในวันนี้ ครับก่อนอื่น ให้ขอ นำเรียนถึงขั้นตอนการพิธีเปิดในวันนี้นะครับหลังจากที่ท่านประธานเดินทางมาถึงขบวนพาเหรดมาพร้อมที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งเป็นที่เรียบร้อยเรียนเชิญท่านประธานพร้อมแขกผู้มีเกียรติขึ้นสู่เวทีนะครับท่านจะให้นำเรียน ท่าน ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของชุมชนตำบลพระกลางทุ่งคือท่านสวัสดิ์ลำทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งได้กล่าวรายงานต่อท่านประธาน ครับหลังจากนั้นก็จะ เรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดให้โอวาทของการกีฬาพร้อมกับทำพิธีเปิดเป็นลำดับต่อไปครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสวัสดิ์ลำทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานครับ
กราบเรียน นายแพทย์มรกต มณีกา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครพนม ผมนายสวัสดิ์ ลำทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ในนามคณะกรรมการจัดงานแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของชุมชน และเยาวชนตำบลพระกลางทุ่ง ประจำปี 2566 ขอขอบคุณที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของชุมชน และ เยาวชนตำบลพระกลางทุ่งประจำปี พ.ศ. 2566 ในวันนี้ การส่งเสริมและการจัดการแข่งขันกีฬานับว่า เป็นพันธกิจและหน้าที่ของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จะต้องจัดให้ แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ ประชาชนได้ออกกำลังกาย การเล่นกีฬา เพื่อพัฒนาความสามารถไปสู่ระดับอาชีพ และยังเป็นการใช้เวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์ จะได้ห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งในการจัดงานปีนี้ได้กำหนด จัดแข่งขันกีฬาสากล 3 ชนิด ฟุตบอล 7 คน ประเภทเยาวชนทั่วไป และประเภทนักเรียนวอลเลย์บอล ประเภทประชาชนทั่วไป และประเภทนักเรียน ตะกร้อ ประชาชนทั่วไป และยังมีกีฬาพื้นบ้านอีก3 ชนิด กีฬาเพื่อให้นักกีฬาแต่ละหมู่บ้าน ได้ร่วมกิจกรรมสร้างความสนุกสนานและ สร้างความสามัคคีในชุมชน ในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือ จากโรงเรียนทั้ง4โรงเรียน ในพื้นที่ตำบลพระกลางทุ่ง ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ส่วนราชการ ในพื้นที่ตำบลพระกลางทุ่ง และพี่น้อง ตำบลพระกลางทุ่ง ให้การสนับสนุนต้องขอกราบขอบพระคุณ มาณที่นี้ บัดนี้ ได้เวลาเป็นมงคลเลิศแล้วกับผม ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวให้โอวาท และกล่าวเปิดโครงการแข่งขันกีฬา ต้านยาเสพติดของชุมชนและเยาวชนตำบลพระกลางทุ่ง ประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
ท่าน นายกขวัญ นายกสุภาพนีโพสุนายกอบจนครพนมด้วยความเคารพครับท่านสจประสงค์กานินสจที่หล่อที่สุดในอำเภอท่าพนมนะครับท่านนายกสวัสดิ์ลำทอง และ คณะผู้บริหารอบตพระกลางทุ่ง ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสอบต ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและนักกีฬาทุกหมู่บ้านของตำบลพระกลางทุ่งครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของตำบลพระกลางทุ่งในวันนี้ครับ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายกสวัสดิ์ลำทอง จะเห็นได้ว่า อบต.พระกลางทุ่งยุคใหม่ ใส่ใจและให้ความสำคัญ ของการกีฬา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาเพื่อสุขภาพกีฬาเพื่อมวลชนกีฬาเพื่อมิตรภาพและเพื่อให้เยาวชนลูกหลานได้ห่างไกลจากยาเสพติด ผมเอง มีโอกาสเคยมาเตะฟุตบอลอยู่สนามแห่งนี้ 2-3 ครั้ง นะครับของที่พระกลางทุ่งนะครับทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกีฬาหรือการแข่งเรือได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องทุกหมู่ บ่งถึงความรักบ่งถึงความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องทุกหมู่บ้านต้องกราบขอชื่นชมด้วยหัวใจที่แท้จริงครับ บัดนี้นะครับได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของชุมชนและเยาวชนตำบลพระกลางทุ่งประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับ
ครับขออนุญาตท่านประธานนิดหนึ่งครับก่อนที่จะทำพิธีเปิด ขออนุญาตแนะนำ ท่านแขกผู้มีเกียรติมาร่วม ในการเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ดังนี้นะครับ ท่านแรกครับท่านสุภาพนีโพสุครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ท่านที่สองท่านร้อยโทสรายุทธวชุมหัวหน้าชพส2121ครับ ท่านที่สาม ร้อยโทรัฐธรรมนูญไตรยวงศ์หัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่210ท่านสุทัศน์สุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุดแคน ท่านตรีทิพย์วิโยผู้อำนวยการโรงเรียนพระกลางวิทยาคาร ท่านจิรัตน์ฉัตรคล่องแคล่วผอ.โรงเรียนท่าน้อยศรีบุญเรือง ท่านประสงค์จานินสมาชิกสภาจังหวัดองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดนครพนม ท่านณัฐกรเฉลิมชาติ ครับอดีตปศุสัตว์จังหวัดผู้ช่วยท่านสส อลงกตมณีโอกาสครับผู้แทนประปาท่าพนมครับ อันนี้คือแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีเปิด การแข่งขันครั้งนี้ครับท่านประธาน จัดการแข่งขันกีฬากับท่านสว่างลำทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งท่านกำนันสงครามแก้วสว่าง ท่านทองม้วนกุจูประธานสภาอบตพระกลางทุ่ง ท่านธนรัตน์ธนสำรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งท่านสิริชัยพรหมบุตรรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับ แล้วก็ทีมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งและก็ผู้นำตำบลพร้อมกับนักกีฬาทุกท่านครับ ครับลำดับต่อไป เรียนเชิญท่านประธานนะครับลั่นฆ้อง ทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดในลำดับต่อไปครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่าน ทีมผู้บริหาร และก็ทีมสภาขึ้นบนเวทีครับเรียนเชิญทุกท่านครับ ต่อไปนะครับขออนุญาต ตอนนี้ท่านนายแพทย์อลงกตมณีกาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมนะครับมอบเงินสนับสนุนการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของพี่น้องชาวตำบลมะกางทุ่งขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านดังๆครับ ท่านนายกขวัญนะครับท่านนายกสุภาพพานีโพสุนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งมอบเงินสนับสนุนการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านดังๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะครับ กระเช้า